นี่หมอนทอง นะครับหมอนทองนี้ หนัก 4 กิโลนะครับเดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะครับอันนี้สุกแล้ว ฟังเสียงนะครับ มีดนะครับ เราจะผ่าตามร่อง นะผ่าตามร่องนะซูมกล้องลงมาข้างล่างเลยครับไม่ต้องดูหน้านะ ครับ อุปกรณ์มีมีดนะครับมีผ้าหรือถุงมือนะครับ โอเคเริ่มเลยนะ ขั้นแรกนะครับตัดขั้วก่อน นะตัดขั้วแล้วนะครับเนี่ยนะฮะมีน้ำ เสร็จแล้วนะครับดูตามร่องเลย นะดูตามร่องเลยนะครับเนี่ยดูร่องมันนะ เห็นได้ว่าพูเนี่ยมันอวบมากเลยนะครับพูอวบมากเลยแสดงว่าเป็นทุเรียนที่แก่แล้ว นะครับ ใช้มีดของเราปักนะปักลงไปจนถึงไส้ใน นะครับไส้ในนะอย่าให้ทะลุไปอีก ฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะไปโดนเม็ดนะ ครับผ่าตามร่องเลยนะฮะ ซูมมาที่ร่องเลยนะครับ คือถ้ามันทุเรียนมันเม็ดไม่สวยเนี่ยนะครับมันก็อาจจะโดนพูบ้างนะ ร่องไม่ตรงนะ ครับ ร่องแรกผ่านไปนะครับ นะร่องแรกผ่านไปต่อไปร่องที่2คือร่องนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับกรีดลงไป ให้ถึงไส้กลาง นะครับให้ถึงไส้กลาง ร่องที่2ผ่านไปเรียบร้อยต่อไปร่องที่3นะครับร่องที่3นะฮะ ร่องที่3นะเหมือนเดิมนะครับ ผ่าตามร่องนะครับมันจะได้พูจะได้สวย <laughs> นะครับพูจะได้สวยนะครับ กี่ร่องแล้วเนี่ย1 2 3ต่อไปร่องที่4นะครับมีทั้งหมด5ร่องนะ ร่องที่4นะครับ ดูคลิปกันไปยาวๆนะครับการผ่าทุเรียนหมอนทองนะ ผ่าไม่สวยเนี่ยลูกค้าก็ไม่ชอบนะถ้ามันไปโดนเม็ดมันนะ เราต้องผ่าให้สวยนะครับ นะครับ พอผ่า นะครับทุกร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แกะเลยนะครับแกะเลย แกะเลยนะครับ นะครับแกะออกมาเลย เรือจะโดนเม็ดนิดนึง แกะออกมาเลยนะครับ เราจะมาดูพูนี้นะครับ เราจะมาดูพูนี้ พูนี้นะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนพูนี้ครับพูนี้ครับ ตัดพูเลยนะครับ ตัดหัวตัดหาง ตัดหัวตัดหาง ตัดหัวตัดหางนะครับ จะได้แกะง่ายนะ ตัดหัวตัดหางจะได้แกะง่าย ทีนี้นี่นะครับพูตรงนี้ ให้เรากรีดนะครับกรีด กรีดเลยนะครับ นะครับแล้วก็ผ่าออกมา เนี่ยครับเรียบร้อยเลยครับ เอาไปขายได้เลยนะครับให้ลูกค้าได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ